เห็นไหมคะ แมลงที่มันฝังแน่นเนี่ย เราฉีดน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่ออก ถูๆเนี่ยมันก็ยังแข็งอยู่ ไม่กัดมือด้วยค่ะ มันไม่แรง แก้มจะฉีดทิ้งไว้นะคะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้แก้มมีโอกาสได้ดูแลรถลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งรถลูกค้าก็มีอาการแมลงที่ฝังแน่นแล้วก็แข็งนะคะ เป็นระยะนานนะคะ เดี๋ยววันนี้แก้มก็จะมานำเสนอเป็นน้ำยาสลายคราบแมลงโดยตรงนะคะ เดี๋ยวแก้มจะสาธิตวิธีใช้ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะเชิญค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
ฉีดเลย เห็นไหมคะ แมลงที่มันฝังแน่นเนี่ย เราฉีดน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่ออก ถูๆเนี่ยมันก็ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาสลายคราบแมลงโดยตรงนะคะ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคะ มันไม่ออก นี่ถูแรงมากนะคะ ค่ะ ก่อนที่แก้มจะฉีดน้ำยาสลายคราบแมลงนะคะ แต่แก้มอ่ะนำเสนอว่าน้ำยาตัวนี้เนี่ยมันมีมันมีเป็น two in one นะคะ ก็คือสลายคราบแมลงโดยตรง แล้วก็โดนยางมะตอยมาที่แบบยังไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อไม่ทำร้ายสีรถยนต์ ไม่ทำร้ายแลกเกอร์รถยนต์นะคะ ค่ะ แต่แก้มจะฉีดนะคะ ก็ฉีดได้หมดเลยค่ะ พลาสติกพวกนี้เราก็ฉีดได้ ไม่กัด ไม่กัดมือด้วยค่ะ มันไม่แรงนะคะ แต่แก้มจะฉีดทิ้งไว้นะคะ ไฟหน้าพวกนี้โครเมียมพวกนี้ค่ะ ลดรอยขนแมวที่เราจะใช้ผ้าไปขยี้เขานะคะ นี่มันก็เริ่มเปื่อยๆออกแล้วค่ะ ไม่ทำให้รถลูกค้าด่างด้วยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าคนรักรถอย่างเราเนี่ย ต้องใช้น้ำยาเฉพาะส่วนของเขาจะดีกว่าค่ะ นี้เราฉีดทิ้งไว้นะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็ใช้ปืนแรงดันน้ำมาฉีดนะคะ โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ถูเขานะคะ เขาก็สามารถสลายออกไปได้เลยค่ะ ก็แนะนำนะคะ คุณผู้ชมถ้าชมอยู่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหาแก้มได้ค่ะ ราคาขวดนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าเรารักรถก็ ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ แก้มแนะนำค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้แก้มจัด Promotion สอง ขวด ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ฟรีค่ะ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ สี่สิบคูณสี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ นุ่มและก็หนามากเลยค่ะ เช็ดรถแล้วไม่เป็นรอยขนแมวนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามา inbox กันเยอะๆนะคะค่ะ วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ